ก็จะมีเอาผลิตภัณฑ์ผลิตผลของพวกผักพวกปลาของโครงการทหารพันธุ์ดีนะฮะมามอบให้ เดี๋ยวเรามา
กองทัพบกห่วงใย
เยี่ยมเยียนมาดูแล
ย้ำ
แล้วก็
055
มาคอยสอบถาม แล้วกักตัว
มะม่วงเป็นมะม่วงอะไร
มะม่วงน้ำดอกไม้แล้วก็เพชรแล้วก็เขียวเสวย
เหรอแล้ว
จ้ะ
นี่ไหม
ค่ะ แล้วก็
ต้องเท่าไหร่อ่ะไม่ใช่วันนี้หรอกก็หมายถึงว่าตอนนี้เราพร้อมมาไหนก็บอกมาแล้วกันบอกผ่านมาก็บางส่วนเนี่ยผมซื้อไปแล้วก็ช่วยเหลือ
อ๋อ จ้ะจ้ะจ้ะ
หรือองค์กรภาครัฐและเอกชน ส่งชื่อได้ที่สาธารณสุขอำเภอ ติดต่อโรงพยาบาลของรัฐในพื้นที่ด้วยตนเอง ไปฉีดกันเยอะๆนะครับ หยุดเชื้อ ขนาดไหน เหนื่อยยากขนาดไหน ของใครอภัยแก่กันอันความสัมพันธ์มันยาวไกล กองทัพบกห่วงใยพร้อมเคียงข้างและช่วยเหลือประชาชน ทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนที่กักตัวในช่วง14 วันแจกฟรี แจกฟรี ฉีดวัคซีนหยุดเชื้อเพื่อชาติ กองพลพัฒนาที่ 3 ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่าน ร่วมกันฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 เพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ และสังคมจะกลับสู่ปกติอีกครั้งในเร็วๆนี้ วัคซีนป้องกันโควิด-19 ที่ดีที่สุด
วิชาการทหารบกนะครับที่ได้มอบหมายให้หน่วยต่างๆนะครับ
กองทัพบกห่วงใย
จัด
พร้อมเคียงข้าง
ผลิตผลของโครงการทหารพันธุ์ดีของหน่วยต่างๆนะครับไปแจกจ่ายให้พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีการกักตัวนะครับทำให้พี่น้องประชาชนบางคนเนี่ยไม่ได้ออกไปทำงานก็ได้รับผลกระทบ
และช่วยเหลือประชาชน ทหารเป็นที่พึ่งของประชาชน ในทุกโอกาส กองพลพัฒนาที่ 3 ค่ายสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนเป็นอย่างยิ่ง
ก็เลยเราจึงเอาผลิตผลจากโครงการไม่ว่าจะเป็นผักเป็นปลา
หากพี่น้องประชาชนท่านใด มีเรื่องร้องทุกข์
บางส่วนเราอาจจะจัดหาเพิ่มเติมครับแล้วก็ไปมอบให้พี่น้องประชาชนส่วนนี้ครับ
ร้อนใจ หรือประสบภัยพิบัติต่างๆในพื้นที่ที่ท่านอาศัยอยู่
นอกจากการที่เรานำ
สามารถขอความช่วยเหลือมาที่เราได้
อาหารไปมอบให้แล้วเนี่ยเราก็ยัง
กองพลพัฒนาที่
ประสานงานกับทางอสม.และก็ผู้นำท้องถิ่นในการที่จะ
3 พร้อมให้ความช่วยเหลือท่านและชุมชน ตลอด 24 ชั่วโมง
ลงไปสอบถามสารทุกข์สุขดิบ
ติดต่อเราได้ที่
และเผื่อมีอะไรที่ทางให้ทางหน่วยทหารเนี่ยได้ช่วยเหลือเนี่ยเราก็จะดำเนินการให้ครับ
Facebook กองพลพัฒนาที่ 3 ค่ายสมเด็จพระ